ประเด็นที่เรานำเสนอไปวันก่อน
ค่ะ
นะคือมีการแซะสถาบันพระมหากษัตริย์
สินอะไรบางอย่างพระมหากษัตริย์มีมากเกินไป
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย หรือว่า ได้อภิสิทธิ์อะไร จนเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เหมือนเทวดา คุณไปดูนู่นนะพระราชวังแวร์ซายน์ป่ะ เคยไปไหม
เคยไปฮะที่ฝรั่งเศสครับ
ใช่ คุณดูเนี่ยมันที่อยู่ของมหากษัตริย์มีมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย หรือว่า ได้อภิสิทธิ์อะไร จนเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เหมือนเทวดา คุณไปดูนู่นนะพระราชวังแวร์ซายน์ป่ะ เคยไปไหม
เคยไปฮะที่ฝรั่งเศสครับ
ใช่ คุณดูเนี่ยมันที่อยู่ของมนุษย์หรือเทวดาคิดว่านะเขาคงแค่ลดทอน สิทธิประโยชน์อำนาจ ลงสักนิด เหมือนว่า เก็บภาษีพระราชาได้ไหม เพราะได้เยอะนี่ ประชาชนยังต้องเสียภาษี
ออกอากาศให้หน่อยครับ
เท่าที่
ประโยคสุดท้ายเนี่ย เก็บพระราศีของพระราชาได้บ้างไหม ประชาชนยังต้องเสียภาษีเยอะนะ อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา อาจารย์ชูชาติศรีแสง ได้มีการโพสต์อินโฟกราฟิกนะของลือฮิสตรีแล้วก็ประกอบนะกับความเห็นของอาจารย์ชูชาตินะ
ค่ะ
นี่คืออินโฟกราฟิกที่อาจารย์ชูชาติเนี่ยนำเสนอประกอบ ที่ลือฮิสตรีเนี่ยนำเสนอเอาไว้ว่า ก่อนจะพูดว่าภาษีกูคุณรู้หรือไม่ ปี 64 ในหลวงทรงเสียภาษีเท่าไหร่ เฉพาะหุ้นในพระปรมาภิไธยในหลวง 3 บริษัทนี้นะเทเวศประกันภัย ไทยพาณิชย์ ปูนซีเมนต์นะ รวมภาษีที่ชำระ 3,357 ล้านบาท 3,357 ล้านบาท เฉพาะส่วนที่เป็นหุ้นในพระปรมาภิไธย ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้นะ
ค่ะ
และไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนมาหลายปีแล้วด้วย แต่ถ้ากลับไปที่พระพยอมที่พูดนะแซะเสียภาษีได้ไหม นะเสียภาษีบ้างได้ไหม
พระมหากษัตริย์พระราชาที่หลวงพ่อพยอมกำลังพาดพิงถึงเนี่ย นะ นอกจากท่านจะเสียภาษี ท่านยังเป็นพระราชายุคใหม่นะคะ แล้วท่านก็เป็นพระราชายุค New Normal แล้วท่านก็เป็นพระราชาที่นะคะ ทรงปิดทองหลังพระหลายอย่างมาก แล้ววันนี้อย่าว่าแต่เก็บภาษีท่านไป 3,500 ล้านต่อปีเลย วันนี้สิ่งที่ท่านได้จ่ายให้แก่ประเทศไทยตั้งแต่ท่านเสวยราชมาเนี่ยปาเข้าไปไม่รู้กี่หมื่นล้านแล้วเยอะกว่าที่ท่านเสียภาษีปีละ 3,500 อีก แล้วก็เยอะกว่าที่หลวงพ่อพยอมเนี่ยนะ กินฟรีอยู่ฟรีที่วัดสวนแก้วอีก
อยากจะบอกผ่านสื่อว่า เราจะจัดการเรื่องที่พระพยอมหมิ่นสถาบันนะครับสปปสก็ไปถอดคลิป ถอดเทปถอดคำพูดมาครบถ้วนหมดแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าเราจะส่งให้กับตำรวจปอท ไปกลั่นกรองดูว่ามันเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 112 ไหมนะครับ แต่คิดว่าตอนนี้ 60% น่าจะเข้าแล้วล่ะนะครับ พระพยอมจะบอกว่าเข้าพรรษานี้จะนิ่งเงียบ อันนี้ก็คงไม่ทันแล้วนะครับ
พระคนนี้เนี่ยให้ข้อมูลที่ไม่ได้ศึกษามาโดยละเอียด
ใช่
พูดไปตามที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเชียร์นักการเมืองคนนี้ พรรคนี้นะฮะแล้วก็พูดเพราะว่าพรรคนี้นักการเมืองกลุ่มนี้กำลังมีปัญหาเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบัน
ครับ
นะฉันก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ที่ลงท้ายเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชมความจริงตั้งแต่ตอนต้นเลยนะตอนต้นคลิปนี้แล้ว ฟังแล้วก็มีปัญหา เหมือนหนึ่งปั๊มหนึ่งว่าแบบโอสถานที่ที่พระมหากษัตริย์ได้ประทับอยู่เนี่ยเหมือนกับไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นเทวดานะฮะแล้วก็กลัวนะเหมือนกับโหรเจ้า กลัวเรื่องของคนที่จะมายกเลิกกฎหมายจนขึ้นสมองและตอนท้ายเนี่ยพระคนนี้พูดไม่ถูกเนี่ยที่บอกว่าพูดเหมือนกับว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้เสียภาษีความจริงเนี่ยพระพยอมความจริงไม่อยากเรียกว่าพระเลยนะไม่ศึกษาอะไรเลยนะไม่เคยดูอะไรเลย อย่างนี้ต้องจับพระพยอมเนี่ยไปนั่งฟังอาจารย์อานนท์เทศนะ จับกันนะคุณเนี่ยต้องไปฟังอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เทศในเรื่องของนะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ว่าอยู่ภายใต้การบริหารภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติฉบับไหน
ท่านเป็นพระนักพูดพระนักเทศน์นะคะพูดเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนคนฟังรู้สึกสนุกนะคะแล้วก็เลยชอบที่จะฟังท่านเมื่อสมัยก่อนพระที่เทศน์เก่งๆนั้นก็จะหาได้ยากเพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่พระนักปฏิบัติชอบค่ะท่านเป็นนักพูดเก่งแต่คนพูดเก่งไม่ได้แปลว่าจะปฏิบัติดีหรือปฏิบัติได้นะคะตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านออกมาแสดงความเห็นทางด้านการเมืองท่านต้องศึกษาเรื่องของการเมืองนะคะเพราะมันเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเฉพาะการเมืองนะมันเป็นเรื่องของเล่ห์กลท่านต้องมองให้ออกนะคะเมื่อท่านมองไม่ออกเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยอยู่เฉยๆนะคะคนจะศรัทธามากกว่าแต่ถ้าแสดงออกมาก็ต้องเก่งนะคะแล้วไปในทางสร้างสรรค์ถ้าแสดงออกมาแล้วไม่รู้จริงนะคะแล้วไม่ใช่เชิงสร้างสรรค์และที่สำคัญก็คือว่าในหลวงเนี่ยทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกก็คือดูแลศาสนาก็คือดูแลท่านนะคะท่านอย่าไปคิดนะคะที่จะไปพูดถึงเบื้องบนที่ดูแลท่านมีบุญคุณต่อท่านนั้นในเชิงที่ไปทำร้ายเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะปฏิบัติเลยโดยเฉพาะเป็นพระเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วฉันอยากจะให้ท่านสึกออกมาซะนะคะแล้วก็มาเป็นนะคะแกนนำของพรรคที่ท่านชอบนะคะท่านจะได้ทำอย่างที่ท่านมีใจอยากทำ
คือต้องการจะเอาใจด้อมส้มต้องการจะเชียร์พรรคก้าวไกลต้องการจะเชียร์คุณพิธาถึงขนาดลงทุนแซะสถาบันเลยเหรอ
ประเด็นที่พูดถึงพระพยอมเนี่ยทางรายการเสนอไม่ครบด้านครับไอ้เรื่องที่พระพยอมจะชอบพรรคไหนจะเลือกพรรคไหนจะชมใครเนี่ยพวกเราไม่มีปัญหาเลยครับตัวน้าเองก็มีปัญหาครับเพราะน้าชินกับพระพยอมแล้วครับพระพยอมท่านก็เป็นอย่างนี้แหละครับสิ่งที่ท่านทำแบบนี้ท่านก็ทำไม่ได้ทำครั้งแรกครับทำมาบ่อยแล้วแต่เรื่องที่รายการไม่นำเสนอก็คือเรื่องที่พระพยอมพูดถึงสถาบันกษัตริย์พาดพิงไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์และให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง หลาย ๆ อย่าง ผมคงไม่ต้องทวนแล้วว่าท่านพระพยอมท่านได้พูดอะไรบ้างนะครับ ประเด็นนี้มากกว่าครับที่รายการควรจะนำเสนอ ส่วนเรื่องที่เขาจะชอบคุณพิธาจะชมคุณพิธาจะรักพรรคก้าวไกล อันนั้นตามสบายเลยครับเป็นสิทธิ์ แต่ทำไมรายการไม่นำเสนอให้ครบด้านครับ อันนี้เป็นปัญหามากกว่าครับนี่คือเรื่องที่ท่านพระพยอมพูดถึงสถาบันกษัตริย์ ผมไม่เข้าใจนะครับว่า รายการได้รับคำสั่งจากเจ้าของช่องมาหรือเปล่า หรือทางช่องผู้ถือหุ้นใหญ่ มีข้อกำหนดมาหรือเปล่าว่า จะต้องทำรายการไปในแนวทางไหน เพราะจริง ๆ แล้วประเด็นหลักๆของปัญหาที่พระพยอมเจออยู่ตอนนี้ก็คือ เรื่องที่พระพยอมพูดถึงสถาบันกษัตริย์แบบไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมครับ ไม่ใช่เรื่องที่ท่าน ชื่นชมพรรค ก้าวไกลไม่ใช่เรื่องที่ท่านชื่นชมคุณพิธา ตามสบายเลยครับ เพราะยังไงท่านพยอมท่านก็ยังเป็นมนุษย์ ก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่สิ่งที่ท่านมีปัญหาคือพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ครับ และพาดพิงและให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง อันนี้คือประเด็นและปัญหาครับ อยากให้รายการเสนอให้ครบด้านนะครับ เพราะทำอย่างนี้แล้วทางรายการเป็นเหมือนทีมโฆษก ของพรรคก้าวไกล
พระพยอมเนี่ยได้มีการพูดคุยถึงเรื่องราวของประเทศไทยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ในโลก คือคนที่ได้ที่หนึ่งก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เป็นประเทศอื่นเขาตั้งแป๊บเดียว เลือกตั้งเสร็จเขาก็ได้เป็นแล้ว อันนี้หนึ่งประเด็นนะฮะหลังจากนั้นท่านก็ได้มีการพูดอีกเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของการขอบิณฑบาตนักการเมือง ให้ไปช่วยระดมเรื่องความคิดเรื่องปากท้องเศรษฐกิจนะเรื่องสังคมให้มาทำมาหากินกันให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นสมองของนักการเมืองที่เจริญก้าวหน้าทุกทีเถอะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของการไปชื่นชมของคุณพิธา ซึ่งคุณพิธาเนี่ยนะเป็นบุคคลที่เรียกว่าหลายคนคงจะทราบนะครับก็เป็นแคนดิเดตนายกของทางฝั่งของก้าวไกลแล้วก็เป็นพรรคที่ได้อันดับหนึ่งนะฮะทีนี้คุณท่านพระพยอมเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณพิธาเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ใช่หาได้ง่ายๆเพราะอาตมาเห็นในข่าวเขาถูกศาลเนี่ยนะฮะ สั่งแล้วนะครับก็ตอนแรกคิดว่าต้องร้องไห้ปรากฏว่าคุณพิธาควบคุมอารมณ์ได้ดีแบบนี้น่าจะเป็นภาวะของผู้นำ เรื่องนี้เป็นประเด็นเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางฝั่งของหลวงพี่น้ำฝนนะฮะแล้วก็คนอีกส่วนหนึ่งบอกว่าการที่ทางฝั่งของ พระพยอมทำแบบนี้เนี่ย ถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าการเป็นพระแล้วออกมาพูดเรื่องของการเมืองเนี่ยไม่ได้เพราะว่าสาเหตุว่าพระพยอมเนี่ยพูดถึงเรื่องของการเมืองแล้วก็บอกว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเข้มแข็งดีที่ไม่ร้องไห้ในวันนั้นนะครับเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับประเด็นมันก็เกิดล่าสุดเนี่ยมีคุณผู้ชมบอกว่าไม่ดูรายการโหนกระแสมาเกือบเดือนนึงแล้ว นะฮะเปิดมาวันนี้จะไม่ดูอีกเลยรู้สึกหมดใจกับรายการนี้คนจัดรายการเอียงค่ะ